สวยก่อนผ่อนที่หลังนะครับ คนไข้หลายท่านก็ใช้ลักษณะก็คือทำศัลยกรรมก่อนแล้วค่อยผ่อนกับคลินิกหรือผ่อนกับธนาคารไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากไม่ได้สะดวกทางเรื่องของการเงินนะครับในความเห็นส่วนตัวของหมอนะครับ อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของหมอนะครับ หมอไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องเหล่านี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เพราะว่าหมอมีเหตุผลบางอย่างนะครับ แต่ว่าก็ยอมรับว่าปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของการทำศัลยกรรม เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งกระแสก็แรงขึ้นเรื่อยๆ คนก็อยากทำศัลยกรรมกันเยอะนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าการทำศัลยกรรมนะครับ บางครั้งนะครับเพื่อความสวยความงามเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นซะทีเดียวนะครับ ยังไม่ได้เป็นปัจจัยพื้นฐานเป็นปัจจัย4นะครับความสำคัญเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆก่อนนะครับ เมื่อเราพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยผมคิดว่าค่อยมาทำศัลยกรรมเพื่อความสวยความงามกันนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ ก็อย่าลืมว่าครับการทำศัลยกรรมเนี่ยหมออยากทำให้อยากให้ทุกคนคนไข้ทุกคนนะทำด้วยความสุข ถ้าทำแล้วเป็นทุกข์ก็อย่าทำนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอคนไข้ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ บางคนก็อาจจะไปกู้หนี้ยืมสิน บางคนก็อาจจะไปเปียร์แชร์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีหลายกลุ่มนะมาขอศัลยกรรมหมอไปทำวงแชร์ แต่หมอไม่ได้อนุญาตนะครับนะพวกอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเอาเงินในอนาคตเนี่ยมาทำก่อนมาใช้ก่อนนะครับ ซึ่งหมอไม่เห็นด้วยนะครับ เราควรจะเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นก่อนเร่งด่วนก่อนนะครับ ทีเนี้ยหมอก็ย้อนกลับมาว่าหมออยากให้คนไข้ทำศัลยกรรมด้วยความสุขนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำไปเอาเงินอนาคตมาใช้เนี่ยแน่นอนครับเป็นทุกข์แน่นอนนะฮะมีความทุกข์เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าการทำศัลยกรรมนะครับ มันอาจจะไม่ได้ออกมาสวยงามสวยหรูดูดีเหมือนที่โฆษณาเหมือนที่ทำการตลาด เสมอไปนะครับ อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆเกิดขึ้นได้ อาจจะทำแล้วไม่โอเค อาจจะทำแล้วต้องหาที่แก้นะครับ ทีเนี้ยอย่าลืมว่าพอเราไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วเนี่ยไปเป็นหนี้มาแล้วเนี่ยครับบันหนึ่งเป็นทุกข์ข้อที่1ละข้อที่2ถ้าทำแล้วไม่โอเคเนี่ยเราก็ต้องเดือดร้อนหาที่แก้อีก อันนี้ก็จะเป็นทุกข์ข้อที่3ที่ข้อที่2นะครับ แล้วทีนี้บังเอิญว่าในระหว่างเนี้ย สมมุติว่าเรามีภาวะฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินกับเรื่องอื่นเนี่ยเราก็จะไม่ทันใช่ไหมฮะก็จะเป็นทุกข์ข้อที่3ขึ้นมาละนะครับเพราะว่าภาวะฉุกเฉินเรื่องการเงินเนี่ยมันมีได้หลายเรื่องบางทีญาติเราคุณพ่อคุณแม่เราไม่สบาย โดยที่ฐานะการเงินเราไม่พร้อมเราเงินมาใช้ตรงนี้หมดแล้วเนี่ยมันก็จะเดือดร้อนอีกทีนี้มันก็จะมีแต่การเป็นทุกข์หมดเลยเพราะฉะนั้นหมอก็ตัดปัญหาเนาะ ในความคิดส่วนตัวนะก็หมอก็เลยไม่มีการสวยก่อนผ่อนที่หลังนะครับไม่ได้มีเรื่องของการผ่อน หมออยากให้อย่างนี้ครับ1คนไข้ทุกคนเนี่ยทำศัลยกรรมด้วยความสุข1ทำเมื่อการเงินพร้อมทำเมื่อความรู้พร้อมทำเมื่อร่างกายคนไข้พร้อมทำเมื่อสภาพจิตใจคนไข้พร้อม4พร้อมนะครับการเงินพร้อมความรู้พร้อมรู้ว่าทำไปแล้วจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้าง จะต้องรับมือยังไงต้องเตรียมตัวยังไงนะครับร่างกายคนไข้พร้อมนะครับแล้วก็ สภาวะจิตใจคนไข้พร้อมครับผม